นิยายเสียงระบบนางร้าย โอเคดีค่ะผู้แต่งตุ๊กตาหมีน่ารักให้เสียงโดย เอ ไอ เปรมวดี บทที่ สามสิบแปด เทศกาลดอกไม้ร่วง หนึ่งเดือนต่อมาเทศกาลดอกไม้ร่วงของชายแดนใต้ดอกไม้ป่าหลายสายพันธุ์บานสะพรั่งและร่วงโรยในเวลาไล่เลี่ยกันกลีบดอกสีเหลืองชมพูขาวลอยละล่องในสายลมอย่างช้าๆท่ามกลางแสงแดดอ่อนยามสาย ทั่วเมืองซื่ออันประดับด้วยโคมกระดาษรูปดอกไม้ต่างๆร้านค้าโรงน้ำชาและตลาดริมแม่น้ำต่างจัดซุ้มแสดงของขายเป็นจำนวนมาก ผู้คนจากหลากหลายพื้นที่ทั้งจากแคว้นชางหลัวและแคว้นใกล้เคียงต่างมาเที่ยวในงานนี้และสิ่งที่โดดเด่นเป็นอย่างมากคือน้ำมันเมล็ดโหยวไช่ฮาคาโนล่าจากร้านซินเจียนที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการได้ไม่นาน เมื่อนำมาทอดอาหารแล้วมีกลิ่นหอมอ่อนของโหนใช่ฮาออกมาด้วย ทอดแล้วหอมเหลือเกิน ข้าซื้อไหลเล็กกลับบ้านให้แม่ผัดผักไปสองวันกลิ่นยังติดกระทะอยู่เลย เสียงลูกค้าที่เดินผ่านซุ้มทดลองชิมหน้าร้านจินเซียนต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกัน บรรดาพ่อค้าแม่ค้ารอบข้างพากันหันมามองด้วยความอิจฉา โต๊ะชิมของจินเซียนมีทั้งแป้งทอดทานกับลูกพลับบดผสมน้ำผึ้งกุ้งทอดกรอบและแม้แต่ปอเปี๊ยะทอดราดน้ำจิ้มบ๊วยที่กลิ่นหอมไปถึงอีกฟากของถนน เด็กน้อยไปไปในชุดผ้าไหมปักลายดอกไม้กำลังยืนรอต้อนรับลูกค้าอย่างน่ารักแม้ว่าในปากจะยังเคี้ยวแป้งทอดที่ทาลูกพลับบดผสมน้ำผึ้งไว้อยู่ ลูกพลับบดผสมน้ำผึ้งอร่อยๆจากร้านเครื่องปรุงรสจินเซียนขอรับเสียงเล็กๆตะโกนเรียกลูกค้าอย่างขยันขันแข็งเด็กน้อยวัยเจ็ดปีผู้นี้เป็นลูกชายคนเล็กของจิงหลี่หลิวที่ตามบิดามาด้วย สร้างความเอ็นดูให้กับผู้ที่ผ่านไปมาหลายคนอดไม่ได้จะแวะมาลอง พอได้ชิมพบว่าอร่อยกว่าที่คิดก็ซื้อติดไม้ติดมือกลับไปหลายไหกันเลยทีเดียว บิดาจิงหลี่หลิวเห็นลูกชายคนเล็กช่วยขายของอย่างน่ารักเดินเข้าไปหาพร้อมกับลูบหัวเจ้าตัวน้อย เก่งมาเลยไปไปกลับไปบิดาจะบอกมารดาให้ทำของโปรดของเจ้า ดีเลยขอรับท่านพ่อเจ้าตัวน้อยพยักหน้าอย่างน่ารัก ท่านพ่อ นายน้อยออกมายังขอรับข้าอยากเล่นด้วยแล้วไปไปกระอดขาบิดาและเงยหน้าถามขึ้น จิงหลี่หลิวลูบเคราที่ยาวแล้วก็ถอนหายใจก่อนหน้านี้นายหญิงทำงานอย่างหนักว่าจะได้น้ำมันดอกโยใช่ฮาออกมาได้จนกระทั่งท่านหมอเวินอวีที่มาตรวจต้องสั่งห้ามไม่ให้นายหญิงทำอะไรอีกเพราะท้องแก่ใกล้คลอดแล้ว น่าจะกำลังออกมาแล้วละไปไป ตัดภาพมาที่กระท่อมไม้กลางป่าริมทะเลสาบ ห้องหนึ่งในกระท่อมไม้ถูกจัดเตรียมไว้อย่างดีสะอาดสะอ้านถูกดัดแปลงเป็นห้องคลอดชั่วคราวโดยเฉพาะสำหรับวันนี้ ภายในห้องมีเพียงเสียงลมหายใจหนักๆของหญิงสาวบนฟูกและเสียงกระซิบปลอบประโลมจากหมอตำแยที่มากประสบการณ์ซึ่งถูกเชิญตัวมาจากหมู่บ้านใกล้ๆโดยเฉพาะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆเจ้าข้านายหญิงอีกนิดเดียว อีกเพียงนิดเดียวเท่านั้น ฟางเซียนเม้มปากแน่นจนริมฝีปากแทบแตกดวงตาคลอไปด้วยน้ำตาเจ็บเหลือเกินมือบังจิกผ้าแน่นจนข้อนิ้วซีดแต่แววตาอย่างฉายชัดความตั้งใจและอดทนเป็นอย่างดี นางพร้อมสำหรับการคลอดเจ้าก้อนแป้งทั้งสองแล้ว ข้าอดทนมาได้ถึงขนาดนี้จะหยุดตรงนี้ไม่ได้เด็ดขาดแม่รอพวกเจ้าอยู่นะเจ้าก้อนแป้ง ก่อนจะใช้แรงเฮือกสุดท้ายเบ่งคลอดออกมาหนึ่งคนนั้นคือเจ้าก้อนแป้งชายที่กำลังร้องให้เสียงดังสนั่นหวั่นไหวราวกับมีพลังมากมายหลังเกิดแต่ทว่าในท้องนางยังเหลืออีกหนึ่งคน นายหญิงเจ้าก็ยังเหลืออีกหนึ่งคนหมอตำแยร้องบอกฟางเซียน ฟางเซียนเรียกหาระบบทันที ตอนแรกนางอยากคลอดเองตามธรรมชาติ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วต้องการยามาช่วยคลอดไม่งั้นนางและลูกคนเล็กต้องตายด้วยกันเพราะแม่ไม่มีแรงคลอดแล้ว ระบบมียาไหมช่วยบรรเทาปวดและเร่งคลอดด้วย ติดติดเสียงระบบดังขึ้นในหัวของฟางเซียนอย่างรวดเร็วตามคำขอ ระบบมียาบรรเทาปวดระดับพื้นฐานและน้ำสมุนไพรเร่งคลอดเร่งการหดตัวของมดลูกท่านต้องการใช่หรือไม่ยืนยันด้วยคำว่าตกลง ตกลงฟางเซียนตอบโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย ทันใดนั้นถุงผ้าใบเล็กสีมรกตก็ปรากฏขึ้นข้างฟูกพร้อมกับกลิ่นหอมจางๆของสมุนไพรฟางเซียนควันมือหยิบมันขึ้นมาช้าๆส่งให้สาวใช้คนสนิทอย่างเสี่ยวฟาง ปอนค่ะคำสั่งจากนายหญิงทำให้เสี่ยวฟางวางผ้าที่เช็ดเหงื่อตามใบหน้าของนายหญิงเปิดขวดยาเทลูกกลอนสองขวดออกมาแล้วจ่อไปที่ปากของนายหญิงก่อนที่นายหญิงจะกลืนลงไปอย่างรวดเร็วเสี่ยวฟางไม่ลืมรินน้ำป้อนนายหญิงอีกครั้ง จากนั้นเหมือนฟางเซียนจะมีเร่งเบ่งคลอดเจ้าตัวเล็กอีกคนออกมาเจ้าตัวเล็กนี้มีเสียงร้องเพียวแผ่วเบาเหมือนแมวน้อยแรกคลอดทำให้นางยิ้มออกมาก่อนจะสลบไปด้วยความเหนื่อยล้าท่ามกลางเสียงร้องเรียกอย่างร้อนรนของสาวใช้คนสนิทอย่างเสี่ยวฟาง ตัดภาพมาที่ชายแดนเหนือสนามรบที่ตอนนี้ไม่เหลืออะไรเป็นพื้นที่ว่างเปล่าเพราะสองแม่ทัพยิ่งใหญ่ได้ทำให้ทุกอย่างราบพนาศูนย์ไม่มีซากต้นไม้ก้อนหินเหลือเพียงดินที่แตกระแหงเป็นวงกว้าง กลางสนามรบยังมีเสียงดังจากการปะทะของทั้งสองคน แสงสีเงินจากโลหะผสมกับประกายสายฟ้าสะท้อนออกจากร่างของซือหม่าหลงขณะที่พุ่งเข้าใส่หลงเฮยซึ่งยืนอยู่ท่ามกลางลมกรรโชกแรงจนเสื้อคลุมของเขาโบกสะบัดราวธงสงคราม หลงเฮยสวนกลับพร้อมแทงดาบน้ำแข็งออกไปอย่างรวดเร็ว ในจังหวะเดียวกันนั้นเองใจของซือหม่าหลงก็สะดุดเมื่อภาพของฟางเซียนแล่นวาบเข้ามาในห้วงความคิดรอยยิ้มที่อ่อนโยน ดวงใจพลันเต้นถี่ผิดจังหวะ เพียงชั่ววินาทีนั้นเอง ฉัว ปลายดาบน้ำแข็งของหลงเฮยเฉือนผ่านเกราะข้างลำตัวซือหม่าหลงร้องในลำคอเบี่ยงตัวหลบได้ครึ่งหนึ่งแต่ความเย็นเฉียบก็เฉือนเนื้อเขา ร่างสูงใหญ่ล้มลงกระแทกพื้นเสียงดังตึงพร้อมกับโลหะจากทุกทิศที่มาเป็นกำบังให้ซือหม่าหลง หลงเฮยตามมาซ้ำใช้ดาบน้ำแข็งฟาดไปที่ต่างๆแต่มีโลหะหุ้มอยู่ทำให้ดาบน้ำแข็งฟาดไปไม่ถึงซือหม่าหลง คือยังไม่ตายอีกงั้นหรือหลงเฮยหัวเราะเสียงดังออกมาแต่คราวหน้าเจ้าจะไม่มีโชคเช่นนี้อีก เขาหันหลังกลับอย่างไม่แยแสหลังจากที่ทำอย่างไงก็ไม่สามารถฝ่าเข้าไปถึงซือหม่าหลงได้ ปล่อยให้ซือหม่าหลงนอนแน่นิ่งอยู่ตรงนั้น ไม่นานนัก เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นก่อนที่รองแม่ทัพและกองกำลังทหารจะพุ่งเข้ามาล้อมรอบก้อนโลหะนั้นทันที ท่านแม่ทัพใหญ่รองแม่ทัพรีบคุกเข่าลงข้างกายนำเขากลับค่ายเดี๋ยวนี้รีบตามหมอหลวงมาเร็ว กลุ่มทหารรีบประคองร่างแม่ทัพใหญ่ขึ้นจากพื้นพลังโลหะที่ยังคงหุ้มร่างเขาสลายทันทีที่ได้ยินเสียงรองแม่ทัพถึงแม้ซือหม่าหลงจะบาดเจ็บหนักแต่เขายังคงลืมตาพูดเพียงเบาๆว่า พาข้ากลับไปข้าต้องรอด